มึงอย่ามาด่าว่าไอ้กระจอกไอ้ไม่มีวินัยไอ้คนไม่เอาไหนไอ้คนไม่สู้ กูไปจนอยู่บนขนคิ้วมึงหรือไง วันนี้ไปฟังดราม่าผู้กองเบนซ์มา หลายคนบอกว่าไลฟ์โค้ชเชี่ยอะไร พูดจาหมาไม่แดกดูถูกคนอื่นให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่ มากมายแค่ไหนที่มึงไม่เข้าใจพวกกู ข้าวก็ไม่เหลือกิน ไข่ก็หมดสิ้นในตู้ มึงอย่ามาด่าว่าไอ้กระจอกไอ้ไม่มีวินัยไอ้คนไม่เอาไหนไอ้คนไม่สู้ กูไปจนอยู่บนขนคิ้วมึงหรือไง พอฟังพี่แกคอมเมนต์ด่าผู้กองทำให้นึกย้อนไปเมื่อ 5 ปีก่อนเห็นจะได้ เจอคลิปแบบนี้เหมือนกัน ตอนนั้นกำลังจะอดตาย อาจารย์เฉลิมชัยด่ากูกระจายโดนจังๆ
มึงอย่ามาโทษนู่นโทษนี่มึงอย่ามาโทษมึงโทษตัวมึงนั่นแหละว่ามึงหมาไม่แดกมึงไม่เอาจริงเอาจังต่อชีวิตของมึงแล้วมึงบอกว่าไอ้ห่าไส้แห้งไส้แห้งเหี้ยอะไรในโลกนี้ไม่มีไส้แห้งทุกอาชีพ มึงรู้ไหมที่มึงไส้แห้งเพราะมึงแม่งโง่ไงมึงกระจอกไงมึงไม่เอาจริงไงไอ้เวร มึงอย่ามาบอกว่าไส้แห้งไม่มีไส้แห้งทุกอาชีพไม่มีไส้แห้งไม่ว่าอาชีพใดทั้งสิ้นที่มึงไส้แห้งเพราะมึงหมาไม่แดก มึงกระจอกไง
ไอ้อย่างที่มันจะป้อแบบ
ไอ้ห่า
อาจารย์ครับไอ้อย่างที่มันจะป้อแบบจ่อยย่างคือแบบคนติดประมาณขึ้นงานของผมเนี่ย
มึงไม่ต้องมาคิดเหี้ยอะไรมันอยู่ที่ใจมึงไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ใจมึงใจมึงสูงมึงก็รอดใจมึงกระจอกมึงก็จนไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาคิดเหี้ยอะไร มึงอย่าเพ้อเจ้อมึงไม่มีเทพเจ้าเหี้ยอะไรมาประทานเงินให้แก่มึงมันอยู่ที่ความ แม่งเอาจริงเอาจังกับชีวิตมึงไอ้หาทุกศาสตร์ทุกสาขาอาชีพทั้งหมดมีคนที่เก่งที่สุดและมีคนที่รวยที่สุดหมด มึงรู้ไหมทุกสาขาอาชีพ ทำไม มันเป็นได้ทำไมมันรวยได้ทำไมมันสำเร็จได้ทำไมไอ้เหี้ยนั่นอ๋อมีพระเจ้าช่วยมันเหรอ ไอ้ห่าแม่งช่วยตัวมันเองดังนั้นมึงอย่าเพ้อเจ้อ เด็กทุกคนอยากยิ่งใหญ่ มึงต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นมึงต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นมึงต้องทำงานมากกว่าคนอื่นมึงมีความฝันแล้วมึงทำความฝันมึง โดยใจของมึง มึงยอมตายในการที่จะทำอาชีพนี้ให้สำเร็จกูทนได้กูอดทนได้กูไม่แดกได้กูไม่แดกได้ มึงรู้ไหมนี่คือความยิ่งใหญ่พวกมึงกระจอกท้อนู่นท้อนี่เหี้ยเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เหี้ย มึงไม่เห็นแก่อาชีพมึงแล้วมึงจะไปยิ่งใหญ่ได้ไง ไปเหี้ยไปสู้ไอ้สัตว์ไปสู้
ไม่รู้คนอื่นเป็นยังไง แต่เจ้คิดได้จากคลิปนั้น มากมายแค่ไหนที่กูเลือกงานไปวันๆ อันนั้นก็ไม่เหมาะ อันนี้ก็ไม่ถึงเวลา เชี่ยกูแม่งกระจอกจริงๆว่ะ งานเยอะแยะขัดส้วมล้างจานถอนหญ้า อยากจะได้แต่งานดีๆ พอไม่มีก็เฉื่อยชา ทำงานกากๆถ่วงเวลา ใช้เงินชักหน้าไม่ถึงหลังเรื่อยไป ไม่คิดไม่ตระหนัก ไม่รู้จักวางแผนก่อน ว่าควรต้องเก็บเงินไว้ใช้ ถ้าฉุกเฉินวิกฤตออกบ้านไม่ได้เหมือนตอนนี้ ถ้าตอนนั้นเจ้ก็คงบ้าตาย สมแล้วที่อาจารย์ด่าโง่อิบอายกูกระจอกจริง ต่างคนต่างมุมมอง บางคนก็ย้อนมองข้อผิดพลาดของตัวเองทุกสิ่ง บางคนก็สอนไม่ได้ ตั้งกำแพงมากมายกลัวเขาจะข่มเหง ก็ดูแลตัวเองต่อไป เอาเป็นว่าผู้กองเขาก็เจตนาดีแหละ ส่วนคอมเมนต์แขวะก็คงเพราะอยากหนุกหนานน่ะ ถือว่าต่างคนต่างอยากแบ่งปัน เก็บไว้เฉพาะสิ่งดีๆที่ได้จากเรื่องนี้แล้วกัน โชคดี จากใจ เจ้แยม